สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้มากับรายการที่หลายคนเรียกร้องมาว่าทำ reaction หน่อยนะคะทุกคนนั่นก็คือรายการคำต้องห้ามจากช่องเทพลีลานั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้แขกรับเชิญก็คือซีแล้วก็ NuNew นะคะทุกคน ใครจะชนะ ใครจะมีแต้ม ใครจะไม่มีแต้มยังไง ก็ต้องมาดูกันนะคะ ระหว่างพี่เบ่งพี่เติร์ดหรือว่าซีนุนิวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เอ๊ะสองคนนี้นี่แบบว่าเจอกันแล้วแบบมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่ะเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนยังไง
เป็นคนแบบขี้เล่น เวลาอยู่ด้วยแล้วก็จะแบบ
เราชอบไหมเราชอบไหม
<laughs>
เราชอบไหมเราชอบไหม
สดใสไหม
บางเวลา
นี
บางเว่ลาแต่ ผมเป็นคนชอบพี่มากเพราะพี่เป็นคนตลกมากผมเป็นคนชอบพี่มากเพราะพี่เป็นคนตลกมาก
เอ้า <laughs> คิวตัวเองเฉย ปีที่ 121 แล้วอะ
และนี่คือคำต้องห้ามซีนุนิว
EP ที่รอคอย
เอาเปิดรายการแล้ว
ผมเข้าใจว่าพี่มารายการผมอยากเล่นคำต้องเชื่อมเนี่ยตอนแต่งหน้าตอนเช้าหนูเราไม่ได้ไปคำต้องเชื่อมหรอ
มี เมื่อเช้าเพิ่งบอกครับเพิ่งถามอ้าวหนูไม่ได้ไปเล่นคำต้องเชื่อมหรอ
เอางี้ลองแบบเซิร์ฟเชื่อมตรงนี้ก่อนไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าคำต้องเชื่อมอะมันจะต้องแบบว่าเล่นหลายคนปะ เฮ้ย เราจะบอกว่าพี่ๆเทพลีลาเชิญแบบ เดอะแก๊งเขามาไหมอะไรอย่างเงี้ย มีหลายเจนหลายคนอยู่นะ เออ น่าสนุกนะ
สักรอบนะใครจะได้รู้เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ลองให้ดู
แก๊ง Survival
เอาไหมล่ะ
อยากเล่นอยากเล่น
อะไรอย่างเงี้ยซีรีส์กำลังจะมา
เริ่มจากพี่เหว่งแล้ววนอย่างนี้นะ
โอเค
พอดี
วนอย่างนี้
นะลองดูนะ พัฒนาการ
ถนน
โอ้
อนุสาวรีย์
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เลือด
น้ำ
หมู
ไก่
ขน
ผิวหนัง ไปแล้วเหรอครับ ทำไมกดเร็วจังอ่ะ
มันกี่วิฮะมันกี่วิ3 วิเหรอ
เอ้ยไม่รู้ว่า3 วิอ่ะ
อ๋อหนูไม่ผิดหนูไม่ผิดพี่เขาผิด
หนูไม่รู้ว่า 3วิอ่ะ
พี่เขาผิด
โอเคก็นี่คือซีกับ NuNew ค่ายของซีก็คือดูมันดิ
แต่ถือว่าแบบว่าไปไวอยู่นะเล่นไวอยู่นะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ดูมันดิซีนี่เป็นประธานบริษัท
ผม พี่ออฟคือเจ้าของบริษัทครับ
<laughs> ดูมันดีสิเป็นประธานบริษัท
อ๋อก็คือ
แต่เหมือนมันแฟนคลับชอบแซวว่าเวลาเราทำอะไรมันเหมือนเป็นแบบประธานบริษัท
ท่านประธานเพราะว่าเราแบบว่าก็เป็นรุ่นพี่
ใช่ ดูมันดีเป็นชื่อเพจครับ YouTube ครับผมบริษัทเราชื่อ Mandee Work ครับ
มันดิ
อ๋อมันดีแล้วก็ work
ก็คือทำงานให้มันดิ
Mandee Work จำกัด
เออ
มันดี work จำ
ทำงานให้มันดิ
ใช่งานมันดี
งานมันดีอ่ะอ๋อมันดีมันอ๋อ
งานมันดี เราก็ทำงานเพื่อนทำงานเสร็จแล้วงานมันดี
มันดีอ๋อมันดีแล้วยังไงคิดว่ายังไงมาไงเนี่ย
ผมไป
มาไงเนี่ย
แล้วทำไมแหวกจังเลยอ๋อ
<laughs> ตามไม่ทัน
ทำไมถึงเรียกเฮียทำไมถึงเรียกหนูอยากรู้
เออ
จริงตอนแรกก็เรียกเขาว่าพี่ซีนี่แหละครับแล้วก็แทนเลยว่าผมแต่ว่าพอแบบ
ขนลุกพี่ซี
คนรู้ว่าคนรู้ตอนนั้นเราเล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยกันครับชื่อเรื่องว่านิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแล้วในเรื่องเรียกเขาว่าเฮียครับ
ขนลุกแล้วตกใจเลย
อ๋อเป็นบทบาทอยู่ในซีรีส์
พี่ก็มีคนเรียกพี่เฮียเยอะนะ
พี่เฮีย
ไม่นะส่วนใหญ่เรียกมีแปะมีกงมีอะไรอย่างเงี้ยมีเฮีย
ดูยิ้มเนี่ยยิ้มแปลก
มันแต่เป็นเฮียที่เพี้ยนอีกนิดนึง
ไม่เคยได้ยิน
อ๋อ
สูงขึ้นนิดนึง
นั่นก็แปลว่าเฮียกับหนูนี่เป็นสิ่งที่แบบพูดคุยกันสองคนถูกไหม
พี่ก็เรียกผมได้
ได้ไหมเรียกเฮียได้ไหม
ได้พี่เรียกหนูก็ได้จะเรียก
แล้วเรียกหนูได้ไหม
ได้ครับ
เรียกหนูก็ได้
เอางี้กูเรียกหนูดีกว่าเพราะกูแก่ละหนู
เอ้ยน่ารักดี
กับหนูน้อย
ไอ้หนูก็หนูน้อยก็น่ารักหนูน้อย
หนูซีกับหนูน้อย
ๆเออ
กับหนู ใหญ่
<laughs>
ช่วงนี้มีผลงานอะไรที่อยากจะบอกแฟนๆบ้าง
ผมก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำ Zomvivor นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ของค่ายนะครับเกี่ยวกับซอมบี้นะครับผมใช่ก็มีนักแสดงมากมายมาเล่นเรื่องนี้ก็ใกล้ปิดกล้องแล้วครับผมหลังจากนี้ก็จะถ่ายข้ามฟ้าเคียงเธอ
เนี่ย
The Next Spin ที่เล่นกับหนูครับผมเป็นบทเกี่ยวกับองครักษ์เจ้าชายนะครับที่เพิ่งปล่อย pilot ไปช่อง Mandee Work นะครับผมก็สามารถติดตามได้แล้วก็ในปีนี้ของซีก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวด้วยครับผมเดี๋ยวก็รอติดตามกันว่าจะเป็นเพลงอะไรขอให้ทุกคนอดใจรอนิดนึงเพราะว่าเราอยาก present ในแบบความเป็นสไตล์ของตัวเองแบบมากที่สุดครับผมแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญโปรเจกต์แกมผมนะซูเปอร์ซันก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของผมเองนะครับผม
อ๋อ
ของผมก็เดี๋ยวจะมีเพลงซิงเกิลใหม่ออกมาเรื่อยๆครับตอนนี้มีไปแล้ว3ซิงเกิลครับเดี๋ยวก็จะมีซิงเกิลที่4ก็จะตามออกมาแล้วก็เร็วนี้จะมีคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของผมเลยครับจัดที่
เลิศ มีคอนเสิร์ต ว้าว
Impact Arena เมืองทองธานีครับยังสามารถซื้อบัตรได้อยู่นะครับถึงตอนนี้เลยแล้วก็มีบัตรแบบ live streaming ด้วยครับเผื่อใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปดูที่ฮอลล์ครับก็ดูทางไลฟ์ก็ได้แต่ว่าอยากให้มาดูทั้ง2วันเลยครับที่ฮอลล์เลยจะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่อลังการ
พี่เบ่งคือตั้งใจฟังมาก
โอเค ไปเล่นเกมกันครับ
เฮ้ย
ครับ
อ่า
โอเค
ผมได้คำว่าอะไรฮะ
เอ้า
เฮ้ยอย่างนี้
ไม่ได้เล่นแบบนี้
เอาละนึกว่าทีมงานจะหลุดบอกซะหน่อย
เริ่มหนูเริ่มก่อน หนูเล่าถึงที่มาที่ไปในวงการให้ฟังหน่อยสิหนูเริ่มก่อนเลยถามทุกคนได้เลยเชิญ
ก็ไม่โดนหรอกพูดอะไรก็ได้มันกว้าง
หนูเกิดมาจากสิ่งใด
ไม้ไผ่
ไม่ผ่าน
ก็ อยู่ในไม้ไผ่แล้วก็แตะออกมา
แล้วเป็นอะไร
อุ้ยน่าทำเป็นสารคดีมาก
อันนี้เป็นละครคุณธรรมเหรอ
ไม่เรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะผมก็ออกมาจากไม้ไผ่เหมือนกัน
เฮ้ย น่าสนใจมาก
อ่ะ โดน เลยแป๊บเดียวเลย
ไอ้เหี้ย ไม่เห็นกูไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับบนขาบนหัวมันเลย
<laughs>
ง่าย
อ่าเออเออเออ
ไปแล้วคือว่า
ไม่ต้องพูด
เล่าต่อ
เล่าต่อ
ต่อเลย
พี่สงสัยมานานละซีรีส์กับละครเนี่ยนะ มันต่างกันหรอ
ทำไมเสียงแผ่ว
เออ
ทำไมมัน
มันไม่เหมือนกันหรอ
เออ ทำไมคำลงท้ายมันแปลก
มันก็คล้ายกันแต่เดี๋ยวนี้แบบว่าซีรีส์ภาพยนตร์หรือทุกอย่างมันเหมือนศาสตร์มันมีกันอะพี่
เงียบจัง
ก็ตายแล้วก็เงียบสิยังอุตส่าห์หันมาถามกูอีก
ๆ <laughs> ตายแล้วห้ามพูด
คุยกันเองนี่สามคนเนี่ย
งั้นพี่ถามNuNew แล้วกัน NuNew คิดว่าพี่อ่ะ
ไม่ชอบพี่ซีเปิดหน้าผากจังแบบเห็นคิ้วอะ
อายุเท่าไหร่
เกิน40ครับ
<laughs> เลยเหรอหนู
อันนี้เป็นมุกหรือเปล่า
ไม่ถึง
ลองให้ถ่ายอีกทีนึงถ้าเกิดว่าถ่ายไม่ดีเดี๋ยวจะไปถ่ายพี่เมงบ้าง
<laughs>
ซีคิดว่าพี่อายุเท่าไหร่
ขนาดพี่เตยยัง 40 อ่ะ
เอาจริงๆเลยนะพี่
เอาจริงเลย
จากประสบการณ์
ไม่ถึงปะหนู
จริงๆผม31ใช่ไหมแต่ผมว่าพี่น่าจะมัน34 35
34 35
34 35อารมณ์แบบ feel กอดอุ่นๆอบอุ่น
อ๋อพูดดีนะ
หน้าพี่เติร์ดไม่เหมือนวัยรุ่นหรอ
วัยรุ่นอยู่นะ
น่ะ NuNew เงียบเงียบแต่ว่ามาแล้วโซะคิว แล้วดูท่าเขาดิ
ไอ้เฮีย เอาลงมา เฮียเรียบร้อยแล้วนี่เฮียมากับพี่นี่เฮีย
ก็เฮียยังวัยรุ่นอยู่
เออ
โอ้ยอันนี้เขาใช้การ์ดจากไอตัวบอร์ดเกมของเขาใช่ปะ
ไม่มีเผลอหนู นี่กำลังจะเฉือนเลยนะ
โอเค
บอร์ดเกมของเทพลีลาน่าจะใช่นะ
ระหว่างหนังกับซีรีส์ชอบดูอะไรมากกว่ากันเพราะอะไร
เอาล่ะ
พี่เพิ่งไปดูหนังมา Inside Out 2 ดีมากตายแล้วเหรอ
ยังหมดเวลาคำว่าไม่ยากไม่ง่าย
ซีรีส์ครับ
โอ้
ผิด โกหกขอโทษ ถูก
ตาโจเลย
ว่าอะไรวะ ยอมครับ
ไม่มีใครยังไม่ได้เล่นพี่เต๋อเลยอ่ะ
กอดอ๋อ ผมเข้ามาแล้ว
กอดอุ่นๆ
ซีมาแล้วบอกกำลังกอดอุ่น
ใช่กอดอุ่นๆกอดอุ่นๆกอดอุ่นๆมาแล้ว
NuNew เป็นการบอกว่ายังไม่ได้เล่นทวิตเตอร์เลยเออ จับมีการแบบว่านั่งจับจังหวะก่อนนะว่าแบบ
ผมถามน้องๆนะ
คุยอะไรกันคุยอะไรกันเข้าตรงไหนก็โป้ง คิวไปเลยวัยรุ่นหนึ่ง
สมมติว่าถ้าเรา ย้อนอดีตกลับไปได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหนึ่งครั้งจะทำอะไรครับ
เป็นคนชอบอยู่กับปัจจุบันครับ
โอ
อ๋อสมมุติ้ไงสมมุติได้ไหม
อ๋อสมมติ
เนี่ยแตะเนี่ยสมมตินี่เป็น time machine อะแตะปุ๊บ
โหเมื่อกี้เกือบแล้วนะสมมติได้ไหมสมมติไม่ได้ไม่ไหนไม่ไหนแปลว่าอะไรสมมติได้ไหมถ้าเกิดว่าตอบว่าไม่ได้คือจบเลยเมื่อกี้
ไปดูอดีตเลย
ปกติมันย้อนอดีตไม่ได้ป่ะหนูมันย้อนอดีตไปมันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด
ถูกไหม
แต่ถ้าสมมุติว่าต้องย้อนไปสักครั้งผมจะย้อนไปให้ตัวเองพูดเสียงดังขึ้นครับ
เกือบแล้ว
อ๋อหนูเป็นคนพูดเสียงเบา
เฮ้ย
ใช่ผมรู้สึกว่าเสียงเบาแบบตั้งแต่เด็กแล้วเวลาร้องเพลงเงี้ยมันจะร้องเสียงเบาไปด้วย
สมมติถ้าหนูเกิดมาแล้วอ่ะหนูอยู่บนโลกใช่ไหมหนูอยากอยู่โลกใบใหม่ที่ดีกว่าเดิมไหม
พี่เติร์ด
อันนี้ deep talk เหรอ
ดิ
โอเค
แล้วทำไมร้องเพลง
เอ้ยดันไง
เสียงเบา
โดนแล้ว ไม่เบานะหนู
แก
นี่ขนาดเข้าใจว่าจะมาเล่นแบบว่าคำต้องเชื่อมนะ นี่เข้าใจว่าจะมาเล่นอีกเกมหนึ่งเนี่ยแต่พอมาเล่นคำต้องห้ามใช้ได้เลยนะ
แก
โอ้ย
ดูท่า
เฮีย คอนเสิร์ตเนี่ย
สะใจสุด
คอนเสิร์ตของหนูเนี่ยมีเต้นไหม
มี
สอนพี่ได้ไหม
พี่เหว่งลอง
อ่ะลองเต้นหน่อย
เต้น
เออเนี่ยเอาเวฟเวฟเวฟ
เออเออ เออ
พี่เวฟเวฟ
เอาเลยเอาเลยพี่เบ่ง3 2 1ไป
อย่างนี้ได้ไหม
มันก็เป็น
เกลียดการใส่เสียงกระดูก
เต้น ได้ไหม
อีกสไตล์
อ่ะ
เรียกว่าได้ไหมล่ะ
หนึ่ง
อ๋อนี่ก็เป็น popping ไง
เกือบอันนี้ถ้าเต้นใหม่นะ
ครับ
มาเอาไม่ได้ตรงไหน
ลงกินเนบุ๊กได้
ขยับตรงมือแขนตรง
ทุกตรงเลยครับ
ทุกตรงเลย
ไม่เห็นได้เลยไม่ได้อะเราถามพี่บ้าง
ชอบเวลาพี่เหว่งแบบว่าทำหน้าแบบ เงี้ยเงี้ย
หรือว่าเราไปสอนพี่เหว่งเต้นไหมเฮีย
หนูถามด้วยเฮียคิดไม่ออกเลย สอนพี่หนึ่งเต้นสอนพี่หนึ่งเต้น
อย่าทวนคำ สองรอบแล้วNuNew คิวพี่ซี
สอนเหรอ
ให้ดูนั่นร้ายว่ะ
เมียตลอดเลย
ไม่เอาแค่ผมสอง
เออหนูคิวตลอดเลยอ่ะแล้วพี่ซีอ่ะเป็นพี่ซีติดทวนคำห้ามทวนคำ
เอ๊ะ
บอกเล่นไม่เป็นหนู
โอ้โห
ไม่ได้
เอาไปทำอะไร
สมมติมันยกขึ้นมาจริงๆเลยกำลังจะพุ่งใส่เราเราคิดว่าไง
มันไม่ทำหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะใจดี
อุ้ยดูน่ารักนะ
นี่นะใจดี
หน้าเฮียไม่ดูไม่ใจดีหรอก
นี่ก็ติดพูดตามเหมือนกันนะ
ใช่ ตกใจเลยเขาพูดว่าใจดีเนี่ยพวก
<laughs> พอพูดเสร็จปุ๊บรู้สึกใจหายวาบว่าแบบอุ้ย ฉันทวนคำไปนะใช่คำที่อยู่บนหัวหรือเปล่าเผลอทวนคำไปอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะใจหายแบบว้าบอะทุกคน
กูนิ่งเลยกูจะตายเพราะมีน้ำตาพี่อยากให้หนูถามพี่ก่อนอ่ะหนูถามพี่ก่อนไม่ต้องเฉลยพี่นะ
อืม
รู้แล้ว
รู้แล้วเหรอครับรู้ว่าอะไรอะครับ
บอกไม่ได้
ทำไมไม่บอกอะครับ
บอกไม่ได้
แล้วทำไมถึงไม่บอกล่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
บอกไม่ได้
โอเคไม่บอก
บ้ายไม่ดอก
อย่าผวนนะ
ผมไม่หวนแล้วผมไม่เป็น
มันร้ายเว้ย
โอ้ย
นี่รู้แล้วแน่เลยใช่ไหมรู้ใช่ไหม
คำว่า
ไม่ได้เหรอครับ
อุ้ย
โอ้ยร้ายว่ะ เฮ้ยสมแล้วที่เรียนมุก
เราเดาคำถูกอ่ะสองครั้งเลยอ่ะ
มาคำว่า
เลิศมากน้องนิว
ดัง
อุ้ย
ใหม่
ยังไม่มีใครเล่นเตอพี่เหว่งป่ะรอบเมื่อกี้6 คะแนนแล้ว ร้ายไม่เบาNuNew
โอ้คำยากโอ้ คำยากมาก
เชิญครับ
โอเคคุยกันเรื่องทั่วไป
เกม
ให้พี่คุยก่อนเลย
พี่จะดีฟทอล์ก
อ่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง เกมมาริโอ
เอออย่าทุก
เกม
ยังไม่ทันได้ตั้งตัว <laughs> จะสะใจแล้วล่ะโดนคิวมาสองรอบแล้วไง
ทำไมล่ะ
รู้สึก เหมือนชนะไปด้วยอ่ะ ถึงเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เราพูดถึงเกมมาริโอกันต่อไหนๆก็เปิดประเด็นมาแล้วนะครับ
ครับ
ปกติมาริโอเนี่ยนะมีทั้งมาริโอฟุตบอลนะมาริโอคาร์ทก็มีนะ
ใช่มาริโอคาร์ท
แล้วก็โอ้โหมีมาริโอหลายอย่างเลยปกติชอบเล่นมาริโออันไหนหรอ
ผม
แล้วลงท้ายแบบ
ไม่หรอมันแผ่วอ่ะ
อันไหนเหรอ
ชอบอันไหนหรอ
ผมสะดวกกับการเล่นแบบว่าดวลกันต่อสู้กัน vs พีเตอร์เล่นด้วยไหมวัดกันเลยเล่นด้วยให้มันจบ
เอาเกมอะไรเอาเกมอะไรมาเลยดีกว่า
มาริโอคาร์ท vs กัน
ผมเก่งมาก
เล่นด้วยกัน
ได้
มาทีมงานยกมาเลยฮะ
พี่เติร์ด
เล่นด้วย
ครับ
คำว่าด้วยมันยากนะ
กันไหม เล่นด้วยกันไหมสมมติว่ามีแข่งทัวร์นาเมนต์
มันเป็นเหมือนแบบเป็นคำต่อท้ายแบบเป็นคำพ่วง อย่างถ้าเกิดถามว่าไปด้วยกันไหม มันก็ต่อให้เป็นทวนมันก็ไม่น่าจะทวนว่าไปด้วยกันไหมหรือด้วยกันไหมหรืออะไรเงี้ย ไปด้วยไหม มันเรียกว่าไปด้วยไหมไปด้วย คำว่าด้วยมันแบบมันยากอยู่นะ
พี่แบบว่าสนุกกับการแข่งทัวร์นาเมนต์มากแล้วต้อง
พี่ชนะ
ตลอดก็
ไปเล่นสองคนเนี่ย
ตลอด ชนะตลอดไม่
พี่จะจัดทีม
ตลอดก็ดูยาก
เคยแพ้
ด้วยกันไหม
ใช่ได้
ชนะตลอด
แน่นอนพี่เหว่งเขาเป็นคนแบบขี้โม้ขี้คุยนิดนึง
มึงถ้าใช้เรื่องง่ายนะ
<laughs> หนูจะตีกันอีกแล้ว
ไอ้เติร์ดนี่ตัวขี้โม้เลย
ยังไงบ้าง
มันเคยโม้ว่ามันอะออกลูกออกมาเป็นไข่
ร่วงมาเป็นไข่ไก่
แล้วฟักออกมา
อย่าทวนคำพี่ซี
ฟักออกมาด้วยตัวเอง
โอ้ ซีครับ
เฮ้ย
อะไร
ไม่มีอะไร
อะไรอ่ะเอ๊ะเขามันหัวอะไรวะ
พี่เติร์ด พี่เติร์ด
เออ
ฟัก
อย่างนี้นะพี่เตอร์ต้องคิดแล้วมันตอนอุ้ยเมื่อกี้นะมันจะต้องมีคำอะไรอยู่ก่อนหน้านั้นแน่
ด้วยตัวเองตลอดคิดว่าคำนี้คืออะไร
ฟักไข่ด้วยตัวเองตลอด
อย่า พี่ซี
คำนี้คือ
สามรอบสามเกมที่ตายคือตายจากการพูดทวนคำทั้งหมด
ฟักไข่ด้วยตัวเองตลอดเชิญครับ
ตลอด
พี่เติร์ดคิดว่าไง
อยากคุยเรื่องอะไรแล้วแต่พี่
ก็คุยเรื่องฟักไข่
เออโดนไปเลย
รู้แล้วเมื่อกี้มันพูดเรื่องคุยเรื่องอะไรอ่ะ คำว่าอะไร
ต้องคอยปลอบ
รู้ดิ
ร้องไห้เลย
หนู เฮียแพ้แล้ว
อุ้ยน่ารัก
คำว่าอะไร
เอ๊ะเหมือนผมรู้อยู่แล้วนะ
มึงไม่รู้หรอก
รู้นะ
แต่ก็มีคน
ด้วย
เอ้ย เก่งว่ะ
ใจก็เดิมอีก
แต่ว่าพี่เหว่งอะย้ำคำว่าด้วยตลอดอย่างเงี้ยเยอะ มีอีกสองเกม พี่เตยขึ้นมาสูสี
เรามาเล่าให้ฟังถึงเรื่องความกลัวของแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราเห็นบ้างโอเคไหมเริ่มจากพี่
พี่เป็นคนที่ไม่ชอบ
หนู พี่เหม่งกลัวหนูนะ
กลัวหนูเหรอครับ
ครับ ไม่ชอบหางมัน กลัว
ผมก็ไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกัน
กลัวไหมกลัวหางมันไหมมันเป็นป้องๆ
ผมกลัวแมงสาบ
ไม่
อยาก
พี่ก็กลัวแมงสาบ
เอ้ย
อยู่ที่ไหน
อยากให้พี่ซีเหลือสักสองคนสุดท้ายบ้างอะตายก่อนตลอดเลยอะ
ชอบอยู่ในรู
เรื่องไม่น่ากลัว
ถ้าอยู่ในรูมันก็ชอบโผล่มา
ทุกคนพูดคำว่ากลัวเยอะมากอะ
บางทีมันก็บิน บินแบบ เนี่ย
ไม่แต่โห
ใครจะไม่กลัว
อย่าพูดนะ
อันนี้จะพูดในเรื่องจริงเลยว่าเฮียเคยนอนอยู่ที่บ้านเจอกระจัวใช่ไหมกระจัวคือแมงสาบบินเข้าเกาะปากผมอะแล้วผมตกใจแล้วตอนกินสาบลงสูงส่วนอย่างเงี้ย
เฮีย น่ากลัว
จริง น่าสยดสยอง
อย่าดู เขารู้แน่เลยรอบนี้เขาน่าจะรู้แล้วเพราะว่าไม่งั้นน่าจะพูดคำนั้นออกมาแล้วเขาใช้คำว่าเสียเสียง
เอางี้NuNew พี่อ่ะเคยไปที่หนึ่งเดินเดินอยู่อ่ะเจอทองคำแท่ง หนัก50 โลกองอยู่เลย
แล้วทำไงอะครับ
อยากไปไหม
อย่าถาม
ที่ไหนอะครับ
พี่เต๋อโคตรเก่งอะ จังหวะ
โอ้โหคิดมาสุดยอด
จังหวะเมื่อกี้คือแบบว่าสร้างเรื่องราวขึ้นมาเพื่อที่จะแบบคิวอันนี้โดยเฉพาะคือต้องคิดมาแล้วว่าจะต้องตอบว่าอะไรนึกออกใช่ปะ เมื่อกี้แบบ perfect shot สุดๆอะ
พี่สุดยอด จริงนอกจากนั้นผมยังล่อด้วยเงินทองด้วย
เอาเงินมาล่อเรา
เราเพิ่งรู้ว่าวันนี้แหละหนูหน้าเงิน
นี่ไง ที่ไหน
สมมุติว่าโจรขโมยทองไปโจรยอมยกทองให้ตำรวจด้วยความ
ทำได้
จำนน
โจรยอมยกทองให้ตำรวจด้วยความ
เล่าผี
หลีเป้า
หลีเป้า หลีเป้าเล่าปี
อ่ะเราคุยเรื่องผีไหม
อย่าผวนอย่าผวนพี่
เรื่องผีก็ดีนะพี่
เป็นเอาแบบเรื่องเล่าในตำนานเกี่ยวกับผีเอาไหม
ซีอย่าลืมตัวนะ
มี
เธอฉันว่าเขารู้แล้วแต่ว่าเขาจะหลุดหรือเปล่า ขอนะขอเป็นสองคนสุดท้ายแล้วพี่ซีนะ
ครั้งหนึ่ง
เอ้ย
พี่เนี่ยเข้าห้องน้ำตกใจผีเข้าเม่าลอยมาหลอก
ผีเข้าเมาผีเข้าเมาเป็นไง
รู้จักผีเข้าเม่าไหม ผีเข้าเม่าคือมันจะย้อนสอนมาตรงเนี้ย มันคือขี้ที่กดไม่ลงอ่ะเป็นไง คำว่า
รู้แล้วอ่ะ
อะไร
กลัว
ถูกต้องคำว่า
อันนี้พี่เติร์ดอะไม่รู้แน่เพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเข้ามาโจมตีเขาหรือว่าแบบพูดคำนั้นออกมา
ข้าว
ผีเข้าเม่าอะไรอ่ะ
ยอมจำนนไง
อ๋อ
เล่า
เฮ้ย
นี่รู้กันหมดแล้วว่ารู้ตรงเล่าปี่ใช่ไหมไม่พลาด
ในที่สุดโอ้โหพี่ซีแบบล้างท้ายสุดๆ5 6 7พี่ซีคืออยู่ที่สองเมื่อกี้ ไปต่อรอบสุดท้าย งงตลกเออชอบ
นะโอ้ย
อุ้ยเอาทุกคนอยากได้
หนึ่งสองสามเมื่อเราพบ
กับ
เธอ
ใน
ห้อง
น้ำ
แล้ว งงเลย
เขา
งอก
อุ้ย
งอก
แก่
อ๋อไม่
อ้าว
หนูเราเป็นความในใจเหรอ
แล้วเมื่อกี้คือดูตกใจจนแบบอ้าว
เอ๊ะสองคนนี้
ดูคนดูเลย จังหวะแบบเผลอๆอ่ะ
งอก
แก่
อ๋อไม่หนูยังไง หนูเราเป็นความในใจเหรอ
มันต่อมาจากคำว่างอกอ่ะ
เอ๊ะสองคนนี้นี่แบบว่าเจอกันแล้วแบบมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่ะเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนยังไง
เป็นคนแบบขี้เล่น เวลาอยู่ด้วยแล้วก็จะแบบ
เราชอบไหมเราชอบไหม
เออ
เราชอบไหมเราชอบไหม
อืม ก็โอเค
หนูยังไม่กล้าบอกว่าชอบเฮียเลย
อ่ะชอบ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 
ก็แค่นั้นแหละโอ้โห
ปกติเป็นคนแบบยังไงร่าเริงสดใส
เป็นคน
ดีไหมดีไหม
อย่านะอย่านะ
สดใสไหม ร่าเริงไหม
อารมณ์ดีไหม อาซีอารมณ์ดีไหมอยากรู้
มันเหมือนมีมา เหมือนมีมาทั้งขวาซ้าย
โดนลุมโดนลุม อย่าพูดคำนั้นออกมานะ
มาร สดใสไหม
บางเวลา
อ่า
แต่ ผมเป็นคนชอบพี่มากเพราะพี่เป็นคนตลกมากผมเป็นคนชอบพี่มากเพราะพี่เป็นคนตลกมาก
อย่า ตายคนแรกอีกแล้วอ่ะ แล้วคือจังหวะที่โดนสองคนลุมอ่ะอุตส่าห์รอดมาได้แล้วอ่ะเป็นคนร่าเริงไหมเป็นคนสดใสไหม คือแบบมันง่ายมากช็อตนั้นที่จะตอบว่าเป็นคนตลกนึกออกใช่ปะแล้ว รอดมาได้แต่สุดท้ายคิวตัวเอง
นี่ก็ไม่โดนเองแล้ว
ออก
ตลกเหรอ
เล่าเรื่อง
อ่ะ
สมมติทั้งคู่เนี่ยเดินไปบนถนนแห่งหนึ่งเส้นหนึ่งอ่ะจะพบเจอกับหมาอีกเส้นหนึ่งจะพบเจอกับแมวแล้วทำไงเลือกยังไงดีอ่ะ
อุ๊ยหน้า NuNew เล็กมากเลยอ่ะ
แยกร่าง
เพื่อไปเจอทั้งหมาและแมว
ใช่ครับ
แล้วถ้าอีกทางหนึ่งมีเส้นทางที่3ไปเจอพี่เหว่งไปไหม
ผมแยกแค่สองร่างดีกว่าครับ
น้องเลยบอกว่า
ไอ้แสบ
วันเดียวก็พอแล้ว พี่เติร์ด
ครับ
สมมติว่ามึงอยู่ในเขาวงกตมีทางหนึ่งให้มึงต้องออกซ้ายและออกขวา
อ่ะ
ไปทางขวาเลยครับแล้วพี่เหว่งอ่ะ
ทำไม
ซ้ายหรือขวา
ขวา
ออกทางเดียวกันเหรอทำไมอ่ะ
ยังไงนะ
ทำไมอ่ะทำไมออกทางเดียวทำไมออกทางเดียวกันอ่ะ
ยังไงล่ะ ก็ได้
พี่เหว่งชอบพี่เหว่งู
หน ทางไหน
ชอบเจอปลาคาร์ฟไหมชอบเจอไหมปลาคาร์ฟ
ชอบสักปลาดุกคลองเตย
เดินข้ามพอดีหมดเวลาพอดีด้วยปะ
แค่นี้แหละฝืนกันอยู่ตั้งนานพี่เหว่งชอบเจอปลาคาร์ฟไหม ชอบเจอไหมปลาคาร์ฟ
เอาปลาคาร์ฟอยู่บนหัวกู แม่งเอ้ ซีดูมันดิ
ปลาคาร์ฟอยู่บนหัว
มันฆ่ากูเหมือนหมาเหมือนหมูเลย
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดบอกให้พี่ซีดูเพราะว่าพี่ซีโดนฆ่าคนแรกตลอด
คำว่า
ยังไงเหรอครับ
อะไรพี่เติร์ดไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ยังไงเหรอ งง
งงอะคำว่า
เจอ
เจอพี่พูดเจอตลอดเลย
ชอบ อ๋อเจออันนี้ได้คำว่าเจอ9 คะแนนพี่เติร์ดชนะ
เกมสรุปคะแนนค่ะวันนี้คนที่ได้น้อยที่สุดได้ไป
นี่มันเป็นเกมเขาเรียกว่าเป็นเกมแบบว่า top form ของพี่เติร์ด ก็ยังคงชนะเหมือนเดิมแต่ที่เซอร์ไพรส์คือ NuNew เล่นเก่งนะเกมเนี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะแต่ว่ามีรอบที่3ที่ตายเร็วไปหน่อยนะคะทุกคนส่วนพี่ซีก็คือแบบทวนคำเก่ง เพราะคนซื่อ
คะแนนก็คือพี่ซีค่ะ
2 คะแนนถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับน้องๆมือใหม่
มาตรฐานที่หนึ่งมาตรฐานส่วนใหญ่อยู่ที่หนึ่ง
2 แต้มที่ถือว่าใช้ได้แล้ว
ต่อมา
ไม่ มีใครชนะ
5 คะแนนก็คือพี่เหว่งค่ะ
ถ้าศูนย์จบ
เป็นเรื่องปกติที่พี่อ่ะจะให้น้องๆหนูๆเนี่ย
ไม่มีข้ออธิบายทุกคะแนนเลย
ได้ขึ้นมา
ต่อมาพี่ NuNew ได้7คะแนนและพี่ชนะไป9คะแนน
โอ้ โห
ใช้ได้ใช้ได
พี่เติร์ดแม่งฆ่าพี่ไปตั้ง3
้
แล้วหนูบอกเล่นไม่เป็นนี่ไปแอบดูการบ้านมาปะเนี่ยเฮียดูอะคำต้องห้ามไม่กี่เทป
ไม่ต้อง
เฮียดูคำต้องเชื่อม
เดี๋ยวเราไปเจอกันในคำต้องเชื่อมดีกว่า
แต่ว่าคำต้องเชื่อมมันต้องเล่นหลายคน
เออ
นี่ไงทีมงานตั้งเยอะไง3
ใช่
4
น้องๆเขาดูจนพรุนหมดแล้ว
แต่ผมรู้สึกอยากมารายการพี่เรารู้สึกว่า อยากชนะมันเป็น feel นั้นจริงๆอ่ะ ถ้าเราชนะ
มาแล้วอยากชนะใช่ป่ะ
อยากรู้ว่า
บางครั้งค่ะอยากมาอีกอะ
mood พี่หรืออารมณ์พี่จะเป็นยังไงอ่ะหรือว่าครั้งหน้าหนูให้ซีนิวมาทำรายการแทนไหม
พี่อยากชนะก็ นี่จะยึดบริษัทกูอีกเหรอเนี่ย
เทคโอเวอร์อีกแล้ว
เป็นอะไรเนี่ย
นอกจากจะยุบจะไม่จะยุบจะยึดมันรีเวิร์กมาแล้วเพราะทุกคนหลายคนคิดว่าเขาเป็นประธานบริษัทนะคะนี่เขาจะมายึดของเทพลีลาด้วยนะคะเนี่ย
ให้ฝากทิ้งท้ายสั้นๆ
อยากชนะ
โอ้โห
งั้นพี่ฝากบ้างงั้นกูฝากคืนไม่ได้หรอก
ฝากไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
นี่ไงเนี่ยเราจะแค้นอยากกลับมาอีก
ผมก็มีอะไรฝากเหมือนกันครับชนะแล้ว
แต่หนูไม่ได้ชนะพี่เติร์ดนะ
นี่บอกพี่เหม่งไหม
นี่ชนะแล้ว
โอ้ยโดน2 ดอกเลย
เว้ย
ไม่เป็นไรหรอก โอเคพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
แสบมาก จบเลยเหรอ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับรายการคำต้องห้ามนะคะจากช่องเทพลีลาที่ ZeeNuNew ไปออกนะคะทุกคนสนุกสนานแล้วก็เกินคาด กับ NuNew ว่าเล่นเก่งเกินคาดทุกคน ใช้ได้เลยส่วนพี่ซีก็คือแบบว่า อย่างที่บอกอะทวนคำเก่งรอบหน้าเอาใหม่นะคะเชื่อว่าเดี๋ยวสองคนนี้จะต้องกลับมาพร้อมเดอะแก๊งแน่ๆเนาะ รอพี่ซีอยากเล่นคำต้องเชื่อมใช่ไหมรอดู รบกวนเทพลีลาเชิญพี่ๆมาด้วยนะคะ อยากดูมากเลย <laughs> ก็วันนี้นะคะ reaction นี้ใครที่ดูจากช่องเทพลีลาแล้ว แล้วก็มาดูช่อง reaction นะคะ ชอบสนุกยังไงก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้ทุกคนแล้ว ในคลิปของ ช่องเทพลีลาค่ะ คลิปแบบ original ของเขาเนี่ย ไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะทุกคน ZeeNuNew แล้วก็ the gang ดูมันดีจะได้แบบ ได้ไปออกได้ไปเล่นเกมกับช่องเทพลีลาอีกเนาะก็ไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะทุกคนสำหรับ reaction นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนเจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะ บ๊ายบาย